ผมและคณะผู้บริหารบริษัท IGS จำกัดมหาชน ได้บริหารนิคมอัญธานี ซึ่งนิคมนี้เป็นนิคมอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับที่ครบวงจร ได้ทำมาประสบความสำเร็จกว่า 20 ปีแล้ว และบัดนี้ได้มีโอกาสร่วมกับอตก. ต่อยอดเป็นสยาม Heritage Development ซึ่งจะสร้างตลาดอตก.วีด้าสุวรรณภูมิ เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว และจับจ่ายใช้สอยกับคนไทยและนักท่องเที่ยว ซึ่งอตก.วีด้าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรและสินค้าโอท็อป และผู้ประกอบการ SME นะครับ โดยจะคัดเลือกสินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐานอร่อยและสะอาดนะ ตามมาตรฐานของอตก.ครับ